สวัสดีค่ะ พี่ๆเพื่อนๆลูกดวงที่น่ารักทุกๆคนนะคะ คลิปนี้นะคะเป็นแรนดอมตอนเช้านะคะ เช้านี้เขาฝากมาบอกคุณว่าอะไรนะคะ คลิปนี้เป็นการอ่านไพ่โดยรวมนะคะ อาจจะตรงหรือไม่ตรงก็ได้ดูไว้เป็นแนวทางนะคะ ถ้าคุณอยากให้ตรงมากขึ้นทักจองคิวดูดวงส่วนตัวนะคะ หรือใครอยากสมัครสมาชิกนะคะ จะมี ห้าสิบ บาทนะคะ ดูดวงฟรี ห้า คำถาม แปดสิบ บาท ดูดวงฟรี เก้า คำถาม หนึ่งร้อย บาท ดูดวงฟรี สิบสอง คำถามนะคะ สมัครและแคปหลักฐานไปทางไลน์นะคะ หรือใครนะคะ อยากจะรับโปรนะคะ โปรในเดือนกุมภานะคะ ทักไปสอบถามได้ทางไลน์เช่นกันนะ เราจะมาเริ่มกันเลยนะคะ เช้านี้เขาฝากมาบอกคุณว่า ความสัมพันธ์ของเราอ่ะ มันเป็นความสัมพันธ์ที่เหนื่อยนะ มันพัฒนาได้ช้า ช้าเพราะอะไร เพราะเวลาที่มันไม่ตรงกัน ฉันงานเยอะ เธองานเยอะ รวมถึงเราแต่เราทั้งสองคนน่ะ เอาแต่ใจทั้งคู่เลย เราอาจจะเคยมีปัญหางอแงใส่กันและกัน แต่เราก็คิดถึงกันอยู่เสมอ ถ้าเราเป็นความสบายใจให้กันได้เหมือนเมื่อก่อน เราไม่คิดมาก เราไม่หึงไม่หวง เราให้ความรู้สึกเป็นความสบายใจ เป็นความอบอุ่นใจได้เหมือนที่เคยเป็น ความสัมพันธ์ของเราคงจะดีกว่านี้ คงจะผ่อนคลายกว่านี้ เพราะว่าจริงๆแล้วอ่ะ ตอนที่เราเริ่มต้นกันมา มันเป็นความสัมพันธ์ที่น่ารักมากๆเลยนะ แต่มาถึงจุดๆหนึ่งอ่ะ มันเกิดความคิดมาก เกิดความหวาดระแวง เกิดความหึงหวง มันทำให้ความรักเนี่ยมันไม่ได้เป็นอย่างที่คาดหวังไว้ พอเราสองคนคาดหวังในเรื่องของของความสัมพันธ์มากเกินไป มันเกิดความเครียด มันเกิดความอึดอัด ความสบายใจที่เคยให้กัน แสงสว่าง แรงบันดาลใจต่างๆที่เคยให้กัน มันกลายเป็นความกดดัน กลายเป็นความเครียด กลายเป็นความคาดหวัง จนในที่สุดเราก็ไม่ยอมกัน เธอก็รู้สึกว่าเธอมีเหตุผลของเธอ ฉันก็รู้สึกว่าฉันมีเหตุผลของฉัน ต่างคนต่างมีเหตุผลน่ะ ฉันรู้นะว่าความสัมพันธ์ครั้งเนี้ย มันต้องแก้ แต่จะแก้ยังไงล่ะ ให้ความสัมพันธ์ของเราเนี่ย มันยังดำเนินได้อยู่ โดยที่ไม่มีปัญหา โดยที่มันเป็นการแก้ปัญหาที่เข้าอกเข้าใจกันจริงๆ และไปด้วยกันต่อได้จริงๆ ฉันเองก็พยายามอยู่นะว่าจะทำยังไง ให้ความสัมพันธ์เนี้ยเรามีความสดใส เรามีความสนุกสนาน เรามีความสบายใจ และเราเข้าใจกันแม้ว่าเราจะไม่มีเวลาให้กัน แม้ว่าเราจะคุยกันน้อยลงก็ตาม ฉันกำลังหาวิธีอยู่นะ เพราะว่าฉันเองก็ไม่อยากปล่อยมือจากความสัมพันธ์นี้ หรือถ้าเคยปล่อยมือไปแล้ว ฉันเองก็อยากที่จะกลับมาหรือรักษาความรักความสัมพันธ์นี้ไว้ การมีเธอในชีวิตอ่ะ มันคือเรื่องที่น่ายินดีมากๆเลยนะ แล้วทำไมฉันต้องต้องสูญเสียคนดีๆ คนน่ารักหรือความรักดีๆไป เพราะฉะนั้นฉันไม่ยอมสูญเสียเธอไปแน่ๆ ฉันกำลังหาวิธีอยู่นะ และฉันก็เชื่อว่าฉันจะหาวิธีได้ ให้เรายังอยู่ในวังวนเนี้ย แต่เป็นวังวนที่ไม่ปิดกั้น ที่คนรอบข้างไม่ได้มีอิทธิพล ไม่ได้มีปัญหาต่อความสัมพันธ์ หรือไม่ได้มาเป็นตัวแปรทำให้ความสัมพันธ์เรามีปัญหามากขึ้น สิ่งที่ฉันคิดได้อย่างหนึ่งคือ มีอะไรเราควรจะต้องถามกันนะ ต้องพูด ต้องคุย หรือถ้าเราได้ข่าวอะไรมาเราควรตรวจสอบ วิธีตรวจสอบคืออะไร ก็อย่างที่บอกเราต้องพูดต้องคุย ต้องทำความเข้าใจ ต้องไม่ ไม่ฟังความข้างเดียว หรือต้องไม่ให้คนรอบข้างอ่ะ มาปิดหูปิดตา มาปิดกั้นความสัมพันธ์ของเรา ถ้าเราเชื่อใจกัน แล้วเราเชื่อว่าคนอื่นเนี่ยไม่ได้คิดที่จะ เอ่อ ไม่ได้ให้คนอื่นอ่ะ มามีอิทธิพลในความสัมพันธ์ของเราอ่ะ ยังไงฉันก็คิดว่าเราน่าจะไปกันได้ เราน่าจะไปกันไหว เพียงแค่เราก็ยังอยู่ในวังวนแบบเนี้ย วังวนที่มันอาจจะดูวุ่นวายหน่อย แต่เราตรวจสอบได้นี่ เราเช็คได้นี่ เราเชื่อใจกันได้นี่ ในเมื่อเราคุยกันมาขนาดนี้แล้วอะ เนี่ยคือวิธีหนึ่ง และอีกวิธีหนึ่งคือ เราจะไม่ปิดกั้นตัวเอง ไม่ปกปิดความรู้สึกของตัวเอง เราจะซื่อสัตย์ต่อความรู้สึกของตัวเอง เหมือน เหมือนฉันเนี่ย ตอนเนี้ยฉันกำลังซื่อสัตย์ต่อความรู้สึกของตัวเองอยู่ และฉันเนี่ยกำลังจะถามเธอ กำลังจะคุยกับเธอ โดยที่ไม่ฟัง เอ่อ เสียงรอบข้างอีกแล้วอะ เพราะที่ผ่านมาความสัมพันธ์ของเรามันมีปัญหามาเยอะแล้ว ต่อจากเนี้ยฉันจะไม่ให้ความสัมพันธ์ของเรามีปัญหาอีกแล้วจริงๆนะ และนี่คือสิ่งที่เขาอยากบอกคุณในเช้านี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูเพิ่มเติมนะคะว่าสิ่งที่เขาอยากทำหรือเขาอยากให้คุณนะคะ ต่อจากนี้คืออะไรนะคะ ของทำมือนะคะ เขาอยากให้ของทำมือกับคุณอ่ะ เช่น รูปภาพนะคะ กำไลหรืออะไรก็ได้ที่มันเป็นของทำด้วยมือ หรือของที่สั่งทำมีแค่ชิ้นเดียวนะคะ อยากจะลงรูปคู่ เอ่อ ใน ไอ จี กับคุณ เขาอยากบอกคุณว่าเนี่ย แค่เธอกับฉันก็พอแล้ว เดินด้วยกันไปตลอดทาง อาจจะมีการ์ดเขียนข้อความน่ารักน่ารักสักใบหนึ่งนะคะ แล้วก็ให้เป็นของขวัญแทนใจ หรือบางคนอาจจะซื้อตุ๊กตาให้คุณ ซื้อเสื้อผ้าให้คุณ หรืออย่างน้อยๆเนี่ย ถ้ายังเป็นแฟนเป็นคนรักไม่ได้ หรือกลับมาคืนดีเป็นในรูปแบบคนรักไม่ได้ เป็นเพื่อนดีๆให้กันก็ได้นะคะ แต่เขาอาจจะมีของขวัญแทนใจให้คุณแน่นอนนะคะ แล้วก็เขาบอกว่า เอ่อเขาอาจจะซื้อเป็นสร้อยคอหรือกระเป๋า หรืออาจจะเป็นคำสารภาพรักนะคะ เช่นคำว่า I love you ฉันรักเธอนะคะ หรือพากันไปทำอาหารด้วยกันนะคะ ประมาณนั้น แต่เรารู้สึกว่ามีโอกาสมากๆที่เขาจะสารภาพรักกับคุณสูงมากนะคะ ตัวอักษรนะคะจะมีปอปาตัว E ผอผึ้งหอหีบตัว O นะคะ ตัว D นะคะรอจุฬายอหญิงนะคะ ตัว D มีรอจุฬาอีกหนึ่งตัวตัว U นะคะ แล้วก็ตัว O นะคะ หรือตัว D วันนะคะจะเป็นวันเสาร์นะคะ วันพุธนะคะ วันศุกร์ วันจันทร์นะคะ วันอาทิตย์ประมาณนี้ ส่วนใครที่อยากรู้เรื่องราวเพิ่มเติมนะคะ ทักจองคิวดูดวงส่วนตัวได้นะคะ ซึ่งจัดโปรแบบแชทอยู่ เดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ